ทุกครั้งที่คุณมาร้านตัดผมคุณเคยประสบปัญหาต่างๆกับการตัดผมหรือไม่ ถ้าคุณเคยงั้นเรามาดูกันว่าในคลิปนี้มีคนที่มีปัญหาตรงกับคุณหรือเปล่า
สวัสดีครับ ผมชื่อณัชทัย ศรีลาเจริญนะครับ เชิญคุณแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจินภัทร คันสวัยค่ะ
ชื่อปภพล อินสมบูรณ์นะครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
ปกป้องนะคะ
เวลาช่างตัดไม่ถูกใจเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจค่ะ แบบว่าเราแบบคิดไว้แล้วว่าอยากได้ทรงนี้แล้วแบบพอไม่ได้ตามที่คิดไว้ก็เซ็งนิดหน่อยค่ะ
รู้สึกไม่ดี <laughs> แบบว่าบางครั้งบอกให้ช่างเอาออกนิดเดียวแต่ว่าเอาออกเยอะอะไรประมาณนี้ครับ ได้ทรงที่ไม่ถูกใจ
ก็รู้สึกไม่ดีครับที่จะต้องแบบว่าใช้ทรงผมนี้ไปทั้งเดือนอะไรเงี้ยครับ
ก็อยากจะด่าเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องเก็บไว้ในใจ
เวลาคุณบอกว่าเอาออกนิดเดียวเนี่ย คุณคิดว่ามันเหมือนกับที่ช่างบอกไหมครับ ที่ช่างทำไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะ แบบเคยเจอมากับตัวก็แบบคิดว่าเราเอานิดเดียวจริงๆ แต่ว่าช่างแบบทำเกินไปก็ นั่นแหละค่ะ ไม่นิดเดียวไม่เท่ากันค่ะ
คือบางครั้งแบบว่าให้ตัดประมาณคิ้วไอ้ประมาณตาอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไปถึงคิ้วอะไรประมาณเนี้ย
ค่อนข้างจะไม่ค่อยเหมือนกันครับคือผมอยากเอาออกเซนเดียวครับแต่ช่างเอาออกแบบประมาณเมตรเดียวอะไรเงี้ยครับ
ต่างกันมากค่ะเพราะว่าเหมือนช่างเขาก็คงตัดมันแต่ว่าเราอะไม่ได้มันกับเขาด้วย เขาตัดไปเรื่อยๆไม่สนใจ
คุณไปร้านตัดผมบ่อยแค่ไหนครับ
มาแบบ1 เดือนไปครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
ก็ประมาณ เดือนละ2 ครั้งครับ
ประมาณเดือนละครั้งครับ
เออไม่บ่อยค่ะเพราะว่าด้วยเหตุที่แบบว่าช่างอะตัดไม่ตรงตามใจเราเราก็เลยแบบเออไม่ค่อยชอบเข้า
แล้วเวลาคุณไปรอช่างนานๆเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
เบื่อเบื่อค่ะ แบบเสียเวลาแล้วก็ แบบบางทีมีเวลาแบบไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าอยากตัดผมจะแวะไปตัดผม แต่ว่าต้องรอช่างนานๆก็ ไม่ค่อยอยากแวะไปค่ะ
ไหมมัน
มันเสียเวลาครับบางครั้งไปร้านที่หนึ่งก็ต้องรอประมาณ1-2 ชั่วโมงเลยครับถ้าคิวเยอะ
ก็รู้สึกว่าเสียเวลาครับในการจะนั่งรอคิวครับ
เบื่อเบื่อมากแล้วก็ง่วงนอนด้วยต้องมารอคนอื่นตัดก่อนแล้วทั้งที่เราก็ เออก็มาแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าสมมติช่างตัดผมอะตัดผมคุณเบี้ยวอย่างเงี้ย คุณจะส่งผลต่อความมั่นใจอะไรของคุณไหมครับ
ก็ส่งผลอยู่แล้วค่ะ แบบตัดผมเบี้ยวมันก็เหมือนแบบไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจบางทีก็ต้องแบบไปแก้อีกรอบนึงเพื่อให้มันแบบตัดให้มันแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยครับ
ก็รู้สึกไม่ดีครับ ก็รู้สึกเสียความมั่นใจครับถ้าเกิดทรงผมเบี้ยวอะไรเงี้ยครับ
อาจจะ ยิ้มแห้งค่ะแต่ว่าก็คงไม่ด่าเขาเพราะเขา ก็ต้องเก็บอาการนิดนึงแต่ว่าก็คงเออเสียความรู้สึกนิดนึง
คุณคิดว่าราคาตัดผมในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บางร้านก็โอเคนะคะแต่บางร้านที่แบบ เหมือน ได้ยินมาหรือว่าอยากลองไปตัดก็มีราคาที่สูงไปแบบสูงไปจริงๆแล้วก็ เหมือนแบบว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไรค่ะ
ว่าส่วนใหญ่ร้านมันก็เริ่มจะแพงหมดแล้วนะครับประมาณ200ถึง300
ก็มีบางร้านครับที่รู้สึกว่าอาจจะยังแพงไปอยู่ครับอย่างบางร้านเรตทั่วไปตอนนี้จะเป็นที่300บาทครับก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่ครับ
มันก็สูงขึ้นนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีด้วยแต่ว่าบางทีมันก็สูงเกินความเป็นจริงมากไปหน่อย
ก็ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงโควิด-19 นะครับ คุณคิดยังไงกับการออกไปตัดผมข้างนอกครับ
ก็รู้สึกว่าไม่ค่อย safe ค่ะคือถ้าร้านไหนที่แบบว่าคนเยอะๆหน่อยก็จะมันพอมันเป็นที่แออัดเราก็จะรู้สึกว่าเราเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องระวังตัวหน่อยครับเรื่องใส่แมสอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไปตัดผมน้อยลงเพราะว่าเรื่องโควิดด้วยครับ
ก็ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่า ได้ต้องเจอผู้คนหลายคนครับแล้วก็ต้องใกล้ชิดกันครับเวลาตัดผมอะไรเงี้ย
ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าต้องเจอกับคน มากมายที่เราก็ไม่ได้รู้จักแล้วก็การใช้ของร่วมกันด้วยบางทีบางร้านไม่ได้เปลี่ยนกรรไกรตัดผมหรือว่าไม่ได้ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะอาจจะเสี่ยงนิดนึง
หากท่านกำลังมีปัญหากับการตัดผม และได้ทรงผมที่ไม่ถูกใจ เสียเวลากับการตัดผมนานเกินไป และค่าตัดผมยังแพงอีก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เราขอนำเสนอเครื่องตัดผมอัตโนมัติ โดยภายในเครื่องจะมีระบบตัดผมอัจฉริยะที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ภายใน ให้สามารถตัดผมได้หลายร้อยแบบ ถ้าท่านกลัวว่ามันจะเข้ากับหน้าตาและโครงหน้าของท่านหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงครับ ทางเราเนี่ยยังมีระบบเลเซอร์สแกนโครงหน้า ลักษณะหัว ลักษณะของเส้นผมของผู้ตัด และใส่ภาพตัวอย่างตอนที่ตัดเสร็จแล้วให้เห็นก่อนล่วงหน้าที่จะลงมือตัดทำให้มั่นใจได้ว่าจะได้ทรงผมที่ถูกใจ สะดวกสบาย เพิ่มความมั่นใจ และยังประหยัดเวลาอีกด้วย และสามารถส่งให้ลูกหลานเหลนโหลนของท่านใช้ต่อได้ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่ 27,999 บาทเท่านั้น